Hi guys, I'm ครูฝ้าย Today we are going to learn about there is, there are. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูฝ้ายจะมาสอนเรื่อง there is กับ there are ในฉบับเข้าใจง่ายๆนะคะ There is กับ there are มีความหมายว่ามีนะคะ ใช้เพื่อบอกว่ามีอะไรอยู่ที่ไหน ซึ่งแตกต่างจากคำว่า have กับ has have has ก็แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ แต่ have has เนี่ยต้องมีการระบุเจ้าของว่าใครมีอะไร เช่น I have a car ฉันมีรถหนึ่งคันนะคะ แต่ there is กับ there are เนี่ย คือเราไม่ต้องระบุเจ้าของค่ะ มันพูดขึ้นมาเองเลยว่ามีอะไรนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูถัดไปเลย โครงสร้างประโยคนะคะ There is หรือ there are จะตามด้วย subject ก็คือ subject ก็คือสิ่งที่เราบอกว่ามีนะคะ แล้วก็ตามด้วย place ก็คือสถานที่ค่ะ There is เขียนย่อได้ว่า there's There are เขียนย่อได้ว่า there เวลาเขียนนะคะ สามารถเขียนได้ทั้งแบบเต็มหรือจะเขียนแบบย่อก็ได้ค่ะ เรามาดูหลักการใช้ there is there are นะคะ There is จะตามด้วยคำนามเอกพจน์ คำนามเอกพจน์คือคำนามที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ และใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ด้วยนะคะ คำนามที่นับไม่ได้ก็คือคำนามที่เป็นของเหลว เป็นผง เป็นเอ่อ เป็นสิ่งที่มันเยอะมากๆจนเราไม่สามารถนับได้ เช่นเส้นผม น้ำตาล เกลือ เป็นต้นค่ะ ต่อไป there are there are จะตามด้วยคำนามพหูพจน์ค่ะ คำนามพหูพจน์คือคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งค่ะ การใช้ there is กับ there are ในประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถามนะคะ เรามาดูโครงสร้าง there is ก่อนค่ะ There is จะตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์หรือคำนามนับไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยสถานที่นะคะ ประโยคบอกเล่า There is a dog under the table. There is a dog under the table. มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งอยู่ใต้โต๊ะนะคะ อันนี้คือตามโครงสร้างประโยคเลยนะคะ There is ตามด้วยคำนามเอกพจน์ก็คือ a dog ส่วนสถานที่ก็คือ under the table นะคะ เขาบอกว่ามีสุนัขตัวหนึ่งอยู่ใต้โต๊ะนะคะ สถานที่ก็คือใต้โต๊ะนั่นเองนะคะ ต่อไปประโยคปฏิเสธค่ะ There is not a dog under the table. There is not a dog under the table. ไม่มีสุนัขอยู่ใต้โต๊ะนะคะ เวลาปฏิเสธก็แค่เอา not มาวางไว้ข้างหลัง there is เท่านั้นนะคะ แล้ว there is สามารถเขียนย่อได้เป็น there, there isn't ก็ได้ค่ะ ประโยคคำถามค่ะ Is there a dog under the table? Is there a dog under the table? มีสุนัขตัวหนึ่งอยู่ใต้โต๊ะไหม ในประโยคคำถามเราก็แค่เอา is มาวางไว้ข้างหน้า there และประโยคที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วเวลาจะตอบนะคะ ถ้าตอบว่าใช่ก็ yes there is ถ้า no ก็ there is not หรือ there isn't ก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้ there is กับคำนามที่นับไม่ได้บ้างนะคะ ประโยคบอกเล่าค่ะ There is some sugar on the chair. There is some sugar on the chair. มีน้ำตาลปริมาณหนึ่งอยู่บนเก้าอี้นะคะคำว่า some นะคะ ตัวนี้นะคะ some some ตัวนี้แปลว่าปริมาณหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตามโครงสร้างประโยคเลย there is ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ sugar นับไม่ได้นะคะ สถานที่ก็คือ on the chair ต่อไปมาดูประโยคปฏิเสธค่ะ There is not some sugar on the chair. There is not some sugar on the chair. ไม่มีน้ำตาลอยู่บนเก้าอี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ การปฏิเสธก็คือแค่นำ not มาวางไว้หลัง there is เท่านั้นนะคะ There is สามารถเขียนตัวย่อได้เป็น there isn't ก็ได้ และประโยคคำถามค่ะ Is there some sugar on the chair? Is there some sugar on the chair? มีน้ำตาลอยู่บนเก้าอี้ไหมนะคะ การแต่งประโยคคำถามก็นำ is มาวางไว้ข้างหน้า there ที่เหลือเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีก็ตอบ yes there is ไม่มีก็ตอบ no there isn't หรือ there is not ก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ There are การใช้ there are นะคะ ตามโครงสร้างก็คือ there are ตามด้วยคำนามพหูพจน์ แล้วก็ตามด้วยสถานที่นะคะ มาเริ่มกันที่ประโยคบอกเล่าค่ะ There are two cats in the box. There are two cats in the box. มีแมวอยู่สองตัวอยู่ในกล่องนะคะ อันนี้ก็ตามโครงสร้างค่ะ There are ตามด้วยคำนามพหูพจน์ two cats สถานที่คือ in the box ประโยคปฏิเสธค่ะ There are not two cats in the box. There are not two cats in the box. ไม่มีแมวสองตัวอยู่ในกล่อง เหมือนเดิมค่ะ การปฏิเสธคือนำ not มาวางไว้หลัง there are. There are สามารถเขียนย่อได้เป็น aren't there aren't อย่างนี้ก็สามารถเขียนได้นะคะ และประโยคคำถามค่ะ Are there two cats in the box? Are there two cats in the box? มีแมวสองตัวอยู่ในกล่องใช่ไหม การแต่งประโยคคำถามนะคะ ก็แค่นำ are มาไว้ข้างหน้า there ที่เหลือเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีก็ตอบว่า yes there are ถ้า no ก็ถ้าไม่มีก็ตอบว่า no there aren't หรือ there are not ก็ได้นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย